ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ
บทที่ ห้า ความจริงขององค์จักรพรรดิ ดัมลาด้าผู้อยู่ในประตูของหนึ่งในแปดประตู เขาก็คิดว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น สภาพที่เป็นอยู่มันเลวร้าย ยูกิก็ตกอยู่ในมือขององค์จักรพรรดิลูราล่าและสหายของเขา ก็ถูกลิดทอนเสรีภาพเช่นเดียวกัน เนื่องจากว่าลูราล่าสั่งให้พวกเขาดูแล ตำแหน่งของดัมลาด้าก็ไม่สามารถท้าทายได้ในตอนนี้ จากลูราล่าก็ได้รับคำสั่งอื่นๆ หลังจากมอบหมายหน้าที่ดูแลยูกิให้คนอื่นแล้ว เขาก็ได้ขึ้นเรือธงขององค์จักรพรรดิและเข้าร่วมการประลองทางอากาศก็เริ่มต้นขึ้น จอมพลตัวจริงของเธอก็คือเวอร์จิน แล้วก็มีเพียงแค่หกคนในเลขหลักเดียวเท่านั้นที่ได้รับแจ้งเรื่องนี้ ไม่สามารถเอาซอสได้นี่เป็นคำสั่งที่เด็ดขาดสำหรับดัมลาด้าผู้มักจะถูกบังคับให้ออกไปนอกประเทศ ด้วยความลับที่สำคัญเช่นนี้ จึงต้องเก็บไว้ในหน่วยความทรงจำดัมลาด้าก็คิดว่าใช่ทำข้อตกลงกับท่านลอร์ดนั่นก็คือ เมื่อเห็นท่าทางที่จอมพลและเวอร์กินได้เปลี่ยนไปดัมลาด้าก็ได้จำเหตุการณ์นั้นได้ ในขณะเดียวกันความทรงจำทุกประเภทก็ได้ฟื้นคืนกลับขึ้นมาอย่างชัดเจน สัญญาที่สำคัญที่สุดกับลูลาล่ายังจำได้แต่เหตุผลที่ทำเช่นนั้นจำไม่ได้ และเขาก็คิดว่าแล้วจะทำยังไง ไม่มีเวลาให้เขาได้หงุดหงิดใจจอมมารริมูรุที่ได้เห็นเมื่อไม่นานมานี้ดูเหมือนว่าจะใจดีจนไม่รู้สึกเป็นภัยคุกคามมากนัก เบนก็เคยคิดว่าหลังจากที่จอมมารริมูรุถูกยึดครองโดยพื้นที่จากต่างโลกที่สร้างขึ้นมาโดยลอร์ดเวอร์กินแล้ว เขาน่าจะไม่สามารถขัดขวางการต่อสู้เพื่อยึดครองวูดาร่าได้ อันที่จริงความสำเร็จ ของการครอบงำวูดาร่าและสถานการณ์จึงเริ่มหันไปสู่ความโปรดปรานของลูดาร่าแต่ไม่มีสิ่งใดสำคัญสำหรับดัมลาด้าไม่มีเพียงแค่นั้น แต่สำหรับลูดาร่าด้วยเช่นกัน ความคิดก็ได้เริ่มชัดเจนขึ้นราวกับว่าเมฆกำลังเปลี่ยนสีแสง แล้วดัมลาด้าก็ได้ไตร่ตรองว่าอะไรดีที่สุดสำหรับลูดาร่าอย่างไรก็ตามก่อนที่เขาจะได้คำตอบจอมมารริมูรุก็ได้เคลื่อนไหวด้วยความโมโหอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อนทำไมใครๆถึงคิดว่าเขาจะไม่ใช่ภัยคุกคามดัมลาด้าก็เพียงแค่ต้องการจะตั้งคำถามกับตนเองเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงของการปลดผนึกของพลังของเวอร์กินได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่ามันเต็มไปด้วยภัยคุกคาม แต่มันมีอะไรมากกว่านั้น ตั้งแต่วินาทีที่เขาเห็นริมารุปรากฏตัวดัมลาด้าก็ได้ตระหนักว่าเขายังไร้เดียงสาเกินไปในความคิดของเขา จอมมารริมูรุก็ได้เหลือบมามองที่ดัมลาด้าด้วยดวงตาที่เปล่งประกายด้วยแสงสีทองแววตาเย็นชาอย่างเห็นได้ชัดราวกับว่าไม่จำเป็นต้องเห็นดัมลาด้าและคนอื่นๆเป็นศัตรูคนโดก็ได้ตอบรับทันทีแต่การโจมตีของคนโดก็ไม่ได้ผลพอเห็นเช่นนั้นก็ให้ความคิดว่าได้แค่นี้เหรือนั่นแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเฝ้าระวังเลย เลิกปฏิบัติต่อเขาอย่ากลัวและอย่าถูกฆ่าก่อนที่ฉันจะเป็นคู่ต่อสู้ของคุณดวงตาของจอมมารริมูรุกำลังจะคุยกับพวกเขาอยู่แบบนั้นเป็นไปได้ไหมที่จอมมารริมูรุดัมลาด้าและคนอื่นๆก็ได้รับปฏิบัติราวกับว่าพวกเขาได้ตายไปแล้ว แม้แต่จักรพรรดิโรดาร่าก็ไม่มีข้อยกเว้นและดัมลาด้าก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าทุกคนจะถูกฆ่าหากดำเนินต่อไปและอะไรคือเงื่อนไขสำหรับชัยชนะ ทางกลยุทธ์วิธีในสถานการณ์เหล่านี้สำหรับจอมมารริมูรุที่ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขทั้งสองนี่ เรียกคืนเวอร์ล่าครั้งที่สองและการกำจัดผู้ลุกลานเวอร์ล่าเป็นพันธมิตรของจอมมารริมูรุและการสละเจตจำนงเสรีที่จะเป็นเวอร์ล่านั้นก็เป็นสิ่งที่จอมมารริมูรุไม่มีวันเห็นชอบการมาที่แห่งนี้ก็หมายถึง การมีอยู่ของเวอร์กินเป็นปฏิปักษ์ต่อทิศทางของการชนะในครั้งนี้ไม่เป็นที่รู้จักในสายตาของดัมลาด้าการจับคู่สุดยอดที่ไม่สามารถบรรลุได้ไม่ใช่สิ่งที่ดัมลาด้าจะสามารถคาดการณ์ได้ต่อไปก็เป็นการกำจัดผู้บุกรุก ดัมลาด้าเขาเคยได้ยินมาว่าจอมมารริมูรุเป็นคนรักสงบแต่ต้องไม่เข้าใจผิดว่าเป็นการไล่ต้อนการลุกรานบางอย่างก็ได้เกิดขึ้นในอดีตได้ถูกขับไล่ออกไปแล้วและมันก็ไม่ใช่เทคนิคที่ดีมากด้วยความช่วยเหลือของวูดาร่าดินแดนแห่งสัตว์ประหลาด ชนะการต่อสู้แบบตัวต่อตัวความก้าวร้าวของจักรวรรดิเป็นสิ่งที่จอมมารริมูรุไม่มีวันยอมทนเวลาสำหรับการเจรจาก็ได้สิ้นสุดลงแล้วและเป็นไปได้ว่าทางเดียวที่เหลืออยู่ก็คือการสังหารหมู่ทหารของจักรวรรดิทั้งหมดณจุดนี้มันไม่มีประโยชน์ที่จะพูดถึงกลยุทธ์เชิงกลยุทธ์ต่อสู้เพื่อตัวเลือกสุดท้ายเท่านั้นไม่มีข้อตกลงในสงครามระหว่างของทั้งสองคนและแม้แต่การยอมจำนนก็ไม่ยอมรับประกันว่าพวกเขาจะรอดชีวิตจักรวรรดิได้วางกับดักและสูญเสียความน่าเชื่อถือ และหน้าต่างการเจรจาทั้งหมดก็ได้ปิดลงดัมลาด้าก็คิดอีกครั้งว่าคุณควรจะจริงจังกว่านี้ในการหยุดฝ่าบาทสมเด็จพระจักรพรรดิโดลาร่าดัมลาด้าก็ภูมิใจในอำนาจสูงสุดของสงคราม ของจักรวรรดิเท่ากับการศรัทธาที่มากเกินไปในกำลังของตนเองโดยคิดว่าจะไม่พบกับความพ่ายแพ้ และสามารถกำหนดเงื่อนไขของชัยชนะโดยพลการได้แสดงให้ศัตรูได้เห็นความยิ่งใหญ่ของจักรวรรดิและปราบปรามศัตรูทั้งหมด และสูญเสียความตั้งใจที่พวกเขาจะก่อกบฏก่อนที่จะผนวกแผ่นดินเข้าร่วมกัน สร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการเป็นผู้นำหรือเปลี่ยนผู้นำในปัจจุบันให้กลายเป็นหุ่นเชิดที่สามารถทำอะไรก็ได้ที่พวกเขาต้องการตราบเท่าที่พวกเขาสามารถชนะสงครามจักรวรรดิได้ขยายตัวในลักษณะนี้อยู่เสมอ แต่คราวนี้มีการคำนวณผิดพลาดครั้งใหญ่แม้แต่จักรพรรดิลูราล่าก็ไม่สามารถรับประกันว่าจะไม่มีปัญหาหากกองกำลังของฝ่ายตรงกันข้ามจะเข้าปะทะกันอย่างเท่าเทียมกันเป็นเรื่องธรรมดาที่ดัมลาด้าจะรู้สึกโศกเศร้าที่กล่าวว่าสิ่งที่รบกวนจิตใจของดัมลาด้าจริงๆก็ยังคงเป็นเรื่องของสัญญากับจักรพรรดิลูราล่าของเขาเองจอมมารริมูรุไม่ต้องสงสัยเลยว่าจะฆ่าจักรพรรดิลูราล่าสิ่งที่กวนใจดัมลาด้าก็คือเขาควรจะทำอย่างไรหากสิ่งต่างๆกลับได้กลายเป็นแบบนั้นสำหรับดัมลาด้าที่มีความปรารถนาที่จะรักษาสัญญาของเขากับลูราล่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นแต่นั่นก็เป็นเพราะว่าดัมลาด้าต้องการจะทำมันด้วยมือของเขาเองอย่างไรก็ตามมันก็ยากที่จะเอาชนะด้วยจอมมารริมูรุในฐานะคู่ต่อสู้การวิเคราะห์สงครามของดัมลาด้าเกี่ยวกับการสู้รบเรือธงก็ได้ถูกห่อหุ้มด้วยเวทมนต์อันน่าสยดสยองและบรรดาผู้ที่รอดชีวิตได้เข้าเฝ้าประตูทั้งแปด แบบนี้มันจะเรียกว่าโยนทิ้งได้หรือไม่ดัมลาด้าก็ทำได้แต่เพียงคิดว่าพวกเขาเองก็ทำผิดพลาดอย่างร้ายแรงและตอนนี้ ก็ได้มีเสียงพูดว่าไม่ได้เจอกันนานเลยต่อหน้าต่อตาดัมลาด้าเป็นหญิงสาวที่ยิ้มแย้มแจ่มใสเธอเป็นหญิงสาวผู้มีพลังอันน่าสะพรึงกลัวเป็นมุมมองที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกหนึ่งในเจ็ดสีเสาหลักของเหล่าปีศาจก็คือบรรพกาลชื่อก็คืออัลติมาหนึ่งในลูกน้องของจอมมารริมูรุ ดัมลาด้าก็คิดว่าไม่เพียงแค่สร้างคนของเขาในสมัยก่อนเท่านั้นแต่ยังให้พลังแก่พวกเขาอีกด้วยยิ่งเข้าใกล้ก็ยิ่งน่ากลัวความน่าสะพรึงกลัวของ พรแห่งความตายทั้งความแม่นยำและความกล้าหาญนั่นมันเหนือชั้นมากจนเพียงแค่พอที่จะแสดงให้เห็นว่าปีศาจได้วิวัฒนาการแล้วจริงๆโดยไม่สนใจการสอดแนมของเขาโดยบุคคลภายนอกจอมมารริมูรุก็ได้เปิดประตูอัญเชิญอสูรขนาดใหญ่ อย่างไร้เหตุผลแล้วทำบางสิ่งกับสมุนของเขาที่ถูกอัญเชิญมาจักรวรรดิก็ไม่มีเวลาที่พิจารณาเรื่องนี้แต่อัลติมาก็บอกคำตอบแก่เขา และได้หัวเราะออกมาอย่างมีความสุขอัลติมาก็ฮ่าฮ่าคุณสังเกตเห็นจริงๆหรือไม่ใช่ท่านริมูรุได้ให้พลังแก่พวกเราและตอนนี้เราก็อยู่ในสภาพที่ดีแล้วแม้ว่าใครจะคาดหวังได้แต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่จอมมารธรรมดาจะสามารถทำได้แม้แต่จีคิมสันซึ่งเป็นบุคคลแรกที่เริ่มต้นของลูกน้องก็ยังไม่มีการวิวัฒนาการเมื่อคิดเช่นนี้ย่อมเข้าใจได้ว่าสิ่งที่จอมมารริมูรุทำนั้นมันผิดปกติเพียงใดถึงกระนั้นดัมลาด้าก็ไม่มีความตั้งใจที่จะแพ้เพื่อที่จะบรรลุข้อตกลงกับลูราล่าจำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อที่จะท้าทายปีศาจที่ชื่อว่าอัลติมา ดัมลาด้าก็ได้พึมพำออกมาว่าฉันไม่ได้ตั้งเป้าหมายที่สมเหตุสมผลที่สุดเสมอไป และแม้ว่าฉันจะเลือกเส้นทางที่มีหนามแต่ใบที่ผลลัพธ์ยังบรรลุเป้าหมายของฉัน ดัมลาด้าก็ได้หยุดทรมานแม้หลังจากที่เห็นอัลติมาซึ่งแสดงความแข็งแกร่งอย่างท่วมท้นเธอก็ยังโพสท่าด้วยความไม่ต้องกลัว และอัลติมาก็พูดว่าเอาล่ะได้เวลาต่อสู้กันแล้ว แล้วดัมลาด้าก็คิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาในฐานะอัศวินของฝ่าบาทข้าจะทำให้เจ้ารู้สึกถึงพลังของข้าอย่างเต็มที่ และอัลติมาก็ตอบว่านั่นคือสิ่งที่เขาตั้งตารอ ดังนั้นเรามาเริ่มกันเลย ดังนั้นการต่อสู้ระหว่างลำดับเลขหลักเดียว ของทั้งสองก็ได้เริ่มต้นขึ้นดัมลาด้าและเจ้าแห่งความเจ็บปวดอัลติมาอัลติมาก็ได้เผยลมหายใจถี่และสังเกตดัมลาด้าพลังอันน่าเหลือเชื่อของการเป็นมนุษย์นั่นสัมผัสได้ในตัวดัมลาด้าที่โดดเด่นในหมู่ของธรรมนิชนท่าทีไม่ขาดตอนและกระทั่งทำให้รู้สึกว่าชัยชนะอาจจะเป็นไปไม่ได้หากไม่มีการวิวัฒนาการและอัลติมาก็คิดว่าใช่ตัวนั้นหรือเปล่ารู้สึกเหมือนกับว่าจะเข้ากับฮินาตะได้คนคนนั้นเปรียบเสมือนศัตรูโดยธรรมชาติของสัตว์เวทมนต์และบุคคลนี้ก็ให้ความประทับใจในการฝึกฝนทักษะเฉพาะตัวแบบตัวต่อตัวมาจนหมดถึงตอนนี้ ยุ่งยากจริงๆเท่าที่อัลติมารู้ฝ่ายตรงข้ามก็ฝึกฝนทักษะของพวกเขาค่อนข้างจะมีเสน่ห์เล่ห์เหลี่ยมฮาคุโร่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆด้วยทักษะต่างๆนับพันความสามารถในการปรับใช้ อย่างยืดหยุ่นและความลับพลังของมันและนั่นก็คือสิ่งที่แน่นอนไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่สูงกว่าเหล่านั้น ปีศาจที่เรียกว่าตรงกันข้ามกันกับผู้ที่มีชีวิตที่สูงกว่าที่ทรงพลังอย่างท่วมท้น แม้ว่ากระทั่งการปลดปล่อยพลังเวทมนต์เท่านั้นจึงจะสามารถโจมตีได้การดำรงอยู่ที่หนึ่งในจุดสุดยอดของเผ่าพันธุ์ปีศาจคืออัลติมาตั้งแต่เกิดเธอก็คุ้นเคยกับการใช้เวทมนต์การครอบงำทางเวทมนต์ที่สมบูรณ์แบบไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามแค่คิดเกี่ยวกับมันก็สามารถรับรู้ได้นั่นคือเวทมนต์ไม่มีปริปักษ์ใดๆ ต่อหน้าอำนาจอันทรงพลังทั้งหมดนั่นคนเดียวที่อาจทำได้ดีกว่าตนเองก็คือสิ่งมีชีวิตชั้นสูงในคลาสเดียวกันเช่นทีโมเดียลหรือว่าตระกูลมังกร จนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้อัลติมาก็เชื่อเช่นนั้นอย่างไรก็ตามการรับรู้นี้มันก็ผิดในระหว่างการต่อสู้กับเวอร์กินนั้นอัลติมาก็ตระหนักถึงความผิดพลาดนี้เมื่อต้องเผชิญหน้ากับเวอร์กินในระดับที่สูงอย่างท่วมท้น อัลติมาและคนอื่นๆก็ต่อสู้กันอย่างสุดกำลังและประสบความสำเร็จในการล้มร่างอื่นของเธอได้และแม้ว่าจะมีความแข็งแกร่งเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของความแข็งแกร่งดั้งเดิมของเวอร์กินแต่ในทางกลับกันสิ่งที่ได้เรียนรู้อีกอย่างก็คือ ถ้าเขาใช้อำนาจผิดพลาด เขาก็จะแพ้การต่อสู้ที่อ่อนแอกว่าตนเอง ยังได้เรียนรู้มากมายในการต่อสู้ที่ตามมาเผ่าพันธุ์ทูดากอนนั้นซึ่งแข็งแกร่งที่สุดก็มีอยู่แล้ว ได้แสดงทักษะเวทมนต์ขั้นสูงสุดและด้วยเหตุนี้อัลติมาเผ่าพันธุ์ที่ภาคภูมิใจในเวทมนต์จึงถูกครอบงำด้วยเวทมนต์ ทำไมมันถึงทำได้ในระหว่างการสู้รบอัลติมาก็ไม่เข้าใจแต่ตอนนี้ทำได้แล้วความลับที่อยู่การแนบทักษะขั้นสูงสุดเข้ากับเวทมนต์และอัลติมาก็คิดว่าการใช้ทักษะขั้นสูงสุดจะเพิ่มความแม่นยำของเวทมนต์เราจึงไม่สามารถเอาชนะได้ พลังของเวทมนต์ที่เวอร์กินปลดปล่อยออกมาจากการควบคุม ดังนั้นอัลติมาจึงต้องการพยายามอย่างเต็มที่เพื่อรับมือ ไม่มีอะไรน่าอับอายสำหรับคาเรล่ามากไปกว่า การที่คู่ต่อสู้มีฝีมือในการสร้างเวทมนต์ที่เธอทำได้ดีที่สุด ใช่มันน่าละอายในขณะเดียวกันเธอก็โชคดีที่เธอได้มีโอกาสได้สัมผัสกับประสบการณ์การต่อสู้ ในขณะที่ยังคงเอาชีวิตรอดโดยการปราศจากความพ่ายแพ้อย่างเด็ดขาด เมื่อรวมเอฟเฟกต์ของทักษะเข้ากับเวทมนต์พลังจะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่อัลติมาไม่เคยคิดมาก่อนเลย ประสบการณ์ที่ได้รับมาจากการต่อสู้ในครั้งนั้นทำให้เธอตระหนักถึงความเป็นไปได้มากขึ้น แล้วอัลติมาก็คิดอีกว่า เป็นความจริงที่เราทั้งคู่ก็ยังมีทักษะพื้นฐานที่สูง แต่อีกครั้งการพึ่งพาทักษะพื้นฐานมากเกินไป มันก็เป็นปัญหาเช่นกัน หากใครพยายามปรับแต่งให้มันมากขึ้น เราก็จะแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีกได้ อัลติมาผู้ที่มีความแข็งแกร่งที่สุดคนหนึ่ง ไม่เคยปรารถนาที่จะได้รับอำนาจมาก่อนเลย แต่คราวนี้เธอหวังว่าเธอจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น คนที่แข็งแกร่งที่สามารถอยู่ยงคงกระพันแล้วจะแข็งแกร่งขนาดไหน แล้วเธอก็คิดอีกว่าถ้าเขายังคงพยายามศึกษาและสะสมประสบการณ์เพื่อเลื่อนขั้น ไปสู่ระดับที่สูงขึ้นคำตอบก็คือเวอร์กินหรือว่ากีคิมสันจากมุมมองนี้ก็ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดิอาโบผู้ซึ่งไล่ตามความสนใจของพวกเขา ก็มีรูปลักษณ์ที่พิเศษเช่นกัน ลืมเทสทาราซ่าไปชั่วขณะอัลติมาและคาเรล่าที่ไม่เคยพยายามเลย แต่หากที่ไกลจากคนอื่นๆ ในเรื่องนี้จริงๆแล้วอัลติมาก็รู้ว่าเธอนั้นยังไม่บรรลุมิติภาวะ ที่สุดในเจ็ดเสาหลักแห่งบรรพกาลเจ็ดสีแห่งจุดเริ่มต้นถึงกระนั้นก็ยังเป็นไปได้ ที่จะต่อสู้อย่างเท่าเทียมกับมิสซารี่และเลน หากเธอต่อสู้ด้วยสุดกำลังของเธอ เธอก็รู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะพ่ายแพ้ให้กับเทสทาราซ่าและอัลติมา เทสทาราซ่าก็มีความสง่างามและสมบูรณ์แบบ และการมีความมั่นใจและดูถูกผู้อื่นอยู่เสมอเป็นนิสัยที่ไม่ดีของเธอ และสำหรับคาเรล่าเป็นการเหมาะสมยิ่งกว่าที่ควรจะเรียกว่าความเย่อหยิ่งของเธอว่าการด้อยกว่า คนที่รู้ว่าพวกเขาสามารถทำทุกอย่างได้ดี หากพวกเขาทำอย่างจริงจัง มันก็มักจะหมดความสนใจอย่างรวดเร็วและทิ้งสิ่งต่างๆ ไว้ข้างหลัง และอัลติมาทั้งพวกเขาก็ไม่สามารถใช้เวทมนต์ด้วยความแม่นยำของเทสทาราซ่า หรือพวกเขาก็มีเวทมนต์มากมายเท่ากับ คาเรล่า และปีศาจทั้งสามที่อยู่นอกเหนือดีอาโบ อัลติมาก็ควรจะได้รับการพิจารณาว่าแย่ที่สุด เธอเป็นสาวน้อยลูกครึ่งในทุกๆด้าน และแม้ว่าการดำรงอยู่ของตัวเธอเองจะเป็นผลมาจากความพยายามของเธอ เธอก็ไม่มีประสบการณ์ในการเรียนรู้สิ่งใดด้วยหัวใจทั้งหมดของเธอ เมื่อคิดอย่างนั้นแล้วอัลติมาและคาเรล่าก็มีความคล้ายคลึงกันมาก ดังนั้นทั้งสองคนจึงต่อสู้กันเอง มาเป็นเวลายาวนาน คาเรล่าก็ได้เริ่มสนใจ ในการเล่นดาบ อัลติมาก็ได้อิจฉาสิ่งนี้จริงๆ อย่างไรก็ตามความคิดดังกล่าวก็ได้จบลงในวันนี้ เช่นเดียวกันกับอัลติมาซึ่งโชคดีที่มีโอกาสตื่นขึ้น ได้รับพลังเมื่อเธอได้สวดมนต์อ้อนวอนขอ และอัลติมาก็คิดว่าคนที่เติบโตได้มากที่สุดก็คือพวกเรา การที่สามารถสร้างความคิดเช่นนี้ได้อัลติมาในปัจจุบันอดไม่ได้ที่จะพบว่ามันไร้สาระเล็กน้อย ทั้งหมดนี้ก็ต้องขอบคุณริมูรุที่ได้กลายมาเป็นเจ้านายของเธอ ทำไมริมูรุถึงทำแบบนั้นได้อัลติมาก็ไม่รู้ แต่นั่นก็ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งที่สำคัญที่สุด คือการเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงขึ้น และแม้ว่าจะมีคำถามว่าเขาสามารถช่วยริมูรุได้หรือไม่ เมื่อดูการต่อสู้ของอาเกล่าในตอนนี้อัลติมาก็ได้อธิษฐานและเมื่อสิ้นสุดลงการไต่ตองนั่นก็ได้ยินเสียงที่น่าเหลือเชื่อ
เพื่อทำให้ความปรารถนานี้เป็นจริง ฉันจะช่วยคุณนิดหน่อย
สิ่งต่อไปที่จะทำให้สำเร็จก็คือพลังสูงสุดซามาเอลราชันมรณะที่เป็นพิษ ความสามารถในการมองทะลุจุดอ่อนของสิ่งมีชีวิตต่างๆ แล้วใช้การเปลี่ยนแปลงสถานะที่เหมาะสมเพื่อสร้างพิษได้ อย่างยืดหยุ่นคือพลังของราชันแห่งความตาย ที่เป็นพิษซึ่งเป็นทักษะขั้นสูงสุด หลังจากได้รับพลังนี้แล้วอัลติมาก็รู้สึกว่าไม่มีทางที่จะสูญเสียอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามอัลติมาก็นึกขึ้นมาได้ ฝึกฝนตนเองและอย่าพึ่งพาความแข็งแกร่งมากเกินไป และนั่นคือสิ่งที่ดิอาโบได้พูดอยู่เสมอกับตัวเขา และอัลติมาก็คิดว่าดิอาโบก็มักจะไม่มีการพูดคุยแบบนี้อยู่เสมอ เพราะว่าเขาเคยพ่ายแพ้ต่อไซเคออนมาก่อน และตัวอัลติมาก็มักจะมองว่ามันเป็นความคิดที่ประชดประชันจากดิอาโบ และก็มีบุคลิกที่แย่ๆ อันที่จริงมันก็เป็นความเข้าใจผิดในส่วนของอัลติมา มันก็มีการเสียดสีกันอยู่บ้าง แต่จริงๆแล้วส่วนใหญ่ก็เป็นเพราะว่าเห็นแก่ตัวเธอ ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่งที่ใช้ มันก็สามารถแตกต่างกันมาก ซึ่งเธอก็ได้เรียนรู้มาจากดิอาโบหลังจากเข้าใจสิ่งนี้แล้ว และอัลติมาก็จำสิ่งที่ดิอาโบเคยพูดก่อนหน้านี้เอาไว้ได้ อัลติมาก็คิดว่าเพียงแค่อาศัยอำนาจที่ได้รับมา จะไม่เกิดขึ้นจริง แต่ว่ามันเกิดขึ้น ตอนนี้อัลติมามันรู้อย่างลึกซึ้งด้วยข้อความนี้ นี่เป็นคำที่เธอเคยได้ยินเมื่อได้รับชื่อครั้งแรก และตอนนี้กำลังคิดตามนั้นจริงๆ อัลติมาก็คิดว่าที่พูดไปไม่ถึงขนาดนั้น ก็จริงที่ดีอาโบจะไม่ใช้พลังที่ท่านริมุรุมอบให้ แต่ว่าเดิมทีแล้วก็คิดว่ามันเป็นการดูถูกศัตรู แต่กลับกลายเป็นว่ามันมีเหตุผล จากนั้นอัลติมาก็ตัดสินใจจะทำเหมือนกัน อัลติมาต้องการที่จะใช้ประโยชน์จากโอกาสนี้ เพื่อสร้างอาหารสำหรับการเจริญเติบโตของตัวเธอเอง ดัมลาน่าเป็นคนที่ไม่สามารถประมาท และเพียงแค่พยายามที่จะให้มันทั้งหมดของเขา และอัลติมาก็คิดอีกว่าจริงๆแล้วถ้าเทสทาราซ่ารู้ว่าเขามองเราเป็นแบบนั้น มันก็คงจะเป็นเรื่องใหญ่ไม่สิ มันเป็นไปได้ที่เทสทาราซ่าอาจจะตั้งใจทำพลาด แต่ก็มีโอกาสที่จะหายาก ที่เราจะใช้ประโยชน์จากมันกันเถอะ ดัมลาด้าแม้ว่าจะเป็นคู่ต่อสู้ที่น่าเกรงขาม แต่ก็เป็นมากกว่าคู่ต่อสู้ที่ใช้การฝึกซ้อมในสายตาของอัลติมา เป็นครั้งแรกที่เธอใช้พลังสูงสุดแห่งความปรารถนาของเธอเพื่อบรรลุชัยชนะด้วยวิธีนี้อัลติมาจะเติบโตอย่างไม่ต้องสงสัย อัลติมาก็สาบานในใจของเธอ มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการพึ่งพาอำนาจ ที่มีมาตั้งแต่กำเนิดแต่เกี่ยวข้องกับการใช้พลังอย่างเต็มที่ ซึ่งได้รับมาจากความปรารถนาที่จะเอาชนะการต่อสู้ โดยเรื่องนี้ไม่ใช่แค่มองขึ้นไป แต่ต้องการจะเป็นผู้ช่วยของริมารุ และอัลติมาก็คิดอย่างนั้น การต่อสู้ก็ได้เป็นไปอย่างดุเดือด อัลติมาที่เสริมความแข็งแกร่งได้เริ่มการโจมตี และดัมลาด้าก็ได้หลบมันด้วยทักษะของเขาเอง และการต่อสู้ที่แท้จริงของทั้งสองคนก็เริ่มต้นขึ้น วงเล็บการฝึกซ้อมของอัลติมา ก็คลิปนี้ผมต้องขอจบไว้ได้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า